สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับเนาะ ผมก็อยู่ที่ สวัสดีครับลุงสุทนครับ ครับผม ผมก็อยู่ที่กระท่อมสูงเนาะครับเนาะ กระท่อมสูง บ้านจะบกครับผม อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์เนาะครับเนาะ ก็ได้ซื้อสังกะสีครับผม 8 ฟุต 8 ฟุต 12 แผ่นเนาะลุงเนาะ ลุงสั่งผมไปครับผม ก็ซื้อมาให้ลุงนะครับผมนี่ เดี๋ยวลุงผมยกช่วยครับผม ไม่เป็นไร นี่นะครับเนาะ 8 ฟุต 12 แผ่นครับผม มาให้ลุงนะครับ เพราะว่าลุงขอไว้ครับผม เพราะว่าลุงขอไว้ครับผม งวดผมมานะครับเนาะ มื้อหั้นครับผม ครับผม ลุงว่าจะมุงนะครับผม มุงฝั่งนี้ครับผม หกแผ่นครับผม สองฝั่งเลยครับผม นี่ครับ เพราะว่าเวลาหน้าฝนมาครับ ฝนสาดนะครับเนาะ นี่ครับผม ก็มีคุณนะครับเนาะ คุณคณิษฐา งอยภูพานครับผม ไม่แม่น งอยภูทรนะครับเนาะ 300 บาทครับผม อำเภอเต่างอย สกลนครครับผม ร่วมสมทบทุนมานะครับเนาะ เป็นเงิน 300 บาทครับผม แล้วก็คุณธนพล 300 บาทครับผม ก็เป็นเงินนะครับเนาะ 300 บาทครับผม นี่ครับผม เป็นเงิน 300 บาท รวมเป็น 600 บาทนะครับเนาะ ก็นี่ครับผม ซื้อมาให้ลุงนะครับผม เพราะว่าเพิ่นจะมุงหลังคาครับผม เวลาหน้าฝนมันก็มา บางเทื่อฝนมาก็ตกนะครับเนาะ สาดใส่ครับผม คนมากราบมาไหว้ครับ นี่นะครับเนาะ ก็ทำบุญครับผม ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับเนาะ กับคุณคณิษฐาและคุณธนพลด้วยนะครับเนาะ ก็ให้มาคนละ 300 บาทครับผม ก็ทำบุญร่วมกันครับ ผมกะที่เหลือเนาะครับเนาะ ผมกะออกใส่ครับผม ก็ออกใส่เป็นเงินประมาณ 1,000 กว่าครับผมเนาะ 1,000 กว่าบาท ก็นี่ครับผมนี่ ก็ซื้อนี่ครับ ตะปูนะครับเนาะ สองกล่องครับผม มาให้ลุงครับผม แล้วนี่ครับผม รายจ่ายนะครับเนาะ เป็นเงิน 1,800 บาทครับผม นี่ครับผม เป็นเงิน 1,800 บาทนะครับผม นี่ครับ 1,800 บาทครับ นี่ครับ ตะปูสองกล่องนะครับเนาะ แล้วก็สังกะสีครับผม 12 แผ่นครับ ก็นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะยกลงซอยลุงก่อนนะครับเนาะ ครับเนาะ ลุงบอกว่าขอบคุณมากนะครับลุงเนาะ
ครับ ขอบคุณครับที่ซื้อสังกะสีก็ร่วมทำบุญในที่กระท่อมป่าหลวงปู่เด้อนี่ครับ
ครับผม ครับ
ใส่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวมันฝนมันสาด
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมครับลุง
ครับ
ตรงนี้เท่าไหร่ครับ หกแผ่นใช่ไหมครับ
หกแผ่น ทั้งหมดหกแผ่น
ฝั่งละหกแผ่นครับผมเนาะ ก็ 12 แผ่นนะครับผม
ครับ
นี่ครับ แล้วลุง วันนี้ฝันดีบ่ครับ วันเนี้ย <laughs> เห็นว่าหนึ่งอะไร 18
จำไม่ได้ มันลืมเนาะ ฝันไป
185 แล้วเห็นไหมวันนั้นน่ะ บอกผมไปว่า 185 แล้วก็อะไรนะ 53
ครับ
แล้วก็ 53 นะครับเนาะ
ฝันแล้วก็ลืมไปใส่
ครับผม
ไปทั่วทิศทั่วแดนไป
ครับ ทีนี้นะครับเนาะ ก็มาเอาสังกะสีมาทำบุญกับลุงครับผม เอามามุงหลังคา
ความเจริญ
ครับผม
ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ถูกลอตเตอรี่วันหนึ่งเด้อ หลวงปู่ช่วยลูกหลานบ้าง ที่มาทำบุญซื้อสังกะสีให้
ครับ
มุงให้หลวงปู่ ยามมันฝนมันสาดเปียก
ครับผม สาดเปียกนะครับ
นี่มันนี่มันวิดนั่น
ครับผม
เปียกหมดเลย
หน้าฝนก็เปียกนะลุงเนาะ
ครับ เปียกหน้าฝน
ครับ ลุงซื้อยังครับลอตเตอรี่
ยัง
ยังไม่ซื้อเลย
ยังไม่เห็นลอตเตอรี่มา
ยังไม่มาขายเลย
ครับ
นี่นะครับผมเนาะ ก็มาทำบุญครับผม ลุงให้ไปวันนั้นก็อะไรนะ 158 ใช่ไหมครับ
ครับ 53
158 กับ 553 เนาะครับลุง
ไอ้กบนาก็มันได้ 458
458
ครับ มันสลับกัน
สลับกันอยู่ แล้วก็กบนาที่ว่าจุดธูปไปแล้วเท่าไหร่ แล้ว
นั่นแหละ
เสี่ยงเซียมซีล่ะลุง
ครับ เสี่ยงเซียมซีมันได้ว่า 17
ได้ 17
ครับ 11 มันตกมาสองอัน
อ๋อ ตกมาสองอัน
ครับ
ครับผม
11 17
11 กับ 17 แล้วคุณป้ามอยู่เหรอครับ ป้าไม่อยู่
โอ้ย ไปปฏิบัติธรรม
ยังไม่มาเลย ครบ ยังไม่มา ครบยังลุง 10 วัน
10 ครบแล้วบ่ มา
ครบแล้วมั้ง วันนี้ผมไปวันที่ครบแล้วผมว่า
นี่วันที่ 20 บ่
ครับ 21 แล้ววันนี้นะ ครับผม
ก็ประมาณตอนเย็นๆ บ่
ครับ
ว่า 10 วันลงไป
10 วันนะครับผมเนาะ ก็ดีนะครับเนาะ ก็มาตามสัญญาครับผม เพราะว่าบอกลุงมาแล้วว่าจะเอาสังกะสีมาให้ลุงครับผม วันอาทิตย์นะครับเนาะ วันนี้กลับมานะครับผม แล้วลุงเหรียญผมบูชาต่อนะ เหรียญเดียวใช่ไหม ผมไม่มีสักเหรียญเลย
เหรียญเดียวครับ
ผมไม่มีสักเหรียญเลย ผมให้คนอื่นบูชาหมด <laughs> เดี๋ยวผมบูชาลุงต่อครับนะครับเนาะ เพราะว่าผมอยากได้ด้วย อยากได้ไปห้อยคอครับผม อยากให้ไปอัดกรอบไว้ห้อยคอ นี่นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ นี่ครับ มากราบมาไหว้ได้ครับผมที่กระท่อมนะครับเนาะ กระท่อมสูงบ้านจะบก ตำบลตาวัง อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่ เพราะว่าผมมาไหว้ตลอดครับผม และผมมาบ้านเนาะครับเนาะ มาที่สุรินทร์ครับ เพราะว่างวดแรกเนาะครับ ผมมาไหว้ปู่ไหมา ผมจุดธูปได้ 955 ครับผม มันก็ออก 95 ครับผม ลบงวดสองนะครับเนาะ ผมจุดธูปได้ 207 ครับผม มันก็ออก 07 ครับผม งวดสามครับผม ผมจุดธูปได้ 943 มันก็ออก 39 นะครับเนาะ นี่ครับ งวดนี้ก็ได้ 723 ครับผม 723 แล้วก็เสี่ยงเซียมซีเนาะครับเนาะ ได้ 51 ครับผม ได้ 51 ได้ 51 เออ ยังอยู่อยู่ครับลุงเนาะ ธูปเนาะ
ยังอยู่
ยังไม่ไปไหนเลย ยังไม่พังเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม ผมจุดธูปได้นะครับ 723 เนาะครับเนาะ 723 ครับ เสี่ยงเซียมซีได้ 51 ครับผมเนี่ย มักกะซื้อตามเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมมันทารอบสองแล้วครับผมเนี่ย ชอบก็ซื้อตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อครับนี่ ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมเนาะครับเนาะ ผิดถูกไม่ว่ากันครับผม นี่ครับ 723 ครับ นี่เนาะครับผมเนาะ กาที่กระท่อมสูงบ้านจะบก ตำบลตาวัง อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ครับ มาเลยครับผม มาทำบุญเลยครับ ครับ มาทำบุญซื้อว่าวซื้อไก่ หรือว่ามาบนไก่ครับผม บนบานศาลกล่าวนะครับเนาะ ให้การงานราบรื่น เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม นี่ครับ ก็ดีเนาะครับผมเนาะ ลุงสุทนจุดธูปได้ครับผม 158 กับ 53 ครับผม เสี่ยงเซียมซีนะครับ แล้วกับผมจุดธูปได้ 723 ครับ กับ 51 นะครับเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอแล้วครับผมเนี่ย มักกะซื้อตามนะครับเด้อ นี่ครับ 158 กับ 53 ครับ แล้วก็ 723 กับ 51 เนาะครับเนาะ นี่ครับผม ก็นี่ครับ เลขธูปนะครับเนาะ ยังอยู่อยู่ครับผมเนี่ย
2 วัน 3 วันแล้วเนาะ
ครับผม 3 วันแล้วครับลุงเนาะ
ยังไม่ล่มเลย
ยังไม่ล้มเลย 723 เนี่ยครับ นี่ครับผม ลุงสุทนได้ 51 58 แล้วก็ 53 ผมได้ 723 แล้วก็ 51 นะครับเนาะ เดี๋ยวให้เป็นแนวทางในการรับชมนะครับเด้อ ผิดถูกอย่าว่ากันเนี่ยครับผม ก็ให้ทุกคนทางบ้านนะครับเนาะ ที่เบิ่งคลิปนี้ก็ให้โชคหมานครับผม ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ ก็ฝากติดตามนะครับผม ทางช่องพหัส channel นะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม